หว่างหั้นยายแบมโพสต์ไปว่า เอา กะสิบ่คิดเห็นตอนเขาเลี้ยงแหน่ติยาย แม่นบ่ ยายแบมโพสต์แบบนี้หลายคนก็สงสัยเข้ามาว่าเป็นหยัง ยายแบมเว้าถึงนิทานข้างบ้าน ยายทวดข้างบ้านพี่น้อง แต่กี้เพิ่นว่าหลานเพิ่นเลี้ยงดี เพิ่นก็เลยยกที่ยกทางให้ บัดนี้เพิ่นก็เลยเห็นว่า พออยู่นานไปเพิ่นก็เลยเห็นว่าหลานอาจจะเป็นสีแปลกๆ อาจจะเป็นแบบบ่ค่อยถืกทาสเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็เลยอยากได้คืน เพิ่นเลยสิทำการฟ้องร้องเอาคืนเด้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนให้โดยเสน่หาบ่ ให้แต่ อันนี้คือบ่ให้โดยเสน่หาบ่รู้ แต่ว่าเป็นที่ดินมรดก แบบให้ลูกหลานไปแล้วลูกหลานไม่เลี้ยงดูติ เพิ่นก็สิฟ้องเอาคืนนั่นล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นยายข้างบ้านเด้ <laughs> ย้ำว่าเป็นยายข้างบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวรอใส่ใจยายแบมไปสืบมาอีกจักหน่อยก่อน จั่งสิมาเว้าให้ฟังได้ <laughs>